ได้ใช้ชีวิตนะคะในรูปแบบที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรากับหุ่นยนต์แล้วจะกลายเป็นนะคะสังคมนะคะสังคมที่จะได้นะคะเจอกันนะคะมีในเรื่องราวของการที่นะคะ AI มันก็พัฒนามากขึ้น เรามาอยู่ในยุคที่นะคะพลังงานมันนะคะปฏิเสธไม่ได้แล้วว่านะคะ ถึงจะปฏิเสธมันก็มาอยู่ดี <laughs> ถึงจะปฏิเสธมันก็มาอยู่ดี ตอนนี้เนี่ยนะคะเรามาเตรียมพร้อมในเรื่องราวรู้จักตัวตนของเราให้มากขึ้นดีกว่า รับมือจะใช้ชีวิตอย่างไรนะคะในเรื่องราวของการที่จะปรับตัวเข้ากับบรรดานะคะหุ่นยนต์ เข้ากับบรรดาเทคโนโลยี ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะกว่าจะมีมือถือนะคะที่เราใช้กันทุกวันนี้เราก็เคยผ่านนะคะในเรื่องราวการใช้แพ็คลิงก์การใช้นะคะโทรศัพท์ตามบ้าน การใช้โทรศัพท์นะคะที่หยอดตู้